สวัสดีครับ คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย ผู้สูงวัย และท่านที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เป็นวันดีที่เราจะได้มีโอกาสมานั่งพักใจกันอย่างแท้จริง ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว บางครั้งเราอาจรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งร่างกายและจิตใจ การเดินทางของชีวิตที่ผ่านมาเนิ่นนานนั้น ทุกท่านได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมานับไม่ถ้วน ได้เห็นโลกมามากมาย ได้สร้างครอบครัวที่อบอุ่น ได้มอบความรักและสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดี สิ่งเหล่านี้คือคุณค่าอันยิ่งใหญ่ที่ท่านได้สร้างไว้ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะมอบของขวัญอันล้ำค่าที่สุดให้กับตัวเอง นั่นคือความสงบในใจ การพูดคุยกันในวันนี้ไม่ใช่การเทศนาสั่งสอนที่ยุ่งยากซับซ้อน แต่เป็นการเชิญชวนให้ทุกท่านได้กลับมาอยู่กับตัวเองอย่างอ่อนโยน เราจะมาทำความรู้จักกับเพื่อนเก่าที่อยู่กับเรามาตลอดชีวิต นั่นคือลมหายใจของเราเอง และเราจะมาเรียนรู้ที่จะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่ซ่อนอยู่ในใจของเรา นั่นคือความเมตตาและการปล่อยวาง ไม่ต้องกังวลว่าเราจะทำได้หรือไม่ ไม่ต้องตั้งเป้าหมายว่าต้องสงบในทันทีทันใด ขอเพียงแค่ท่านเปิดใจรับฟัง ปฏิบัติตามอย่างสบายๆ เท่าที่รู้สึกดี ไม่มีการถูกผิด ไม่มีใครมาตัดสิน ขอให้ช่วงเวลานับจากนี้ไป เป็นเวลาแห่งการพักผ่อนอย่างแท้จริงของหัวใจทุกดวง ณ ที่นี้ครับ ส่วนที่ 2 การเตรียมกายเตรียมใจ สู่ความผ่อนคลาย ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปสู่ข้างในใจของเรา เรามาเตรียมบ้านของใจให้พร้อมเสียก่อน บ้านที่ว่านี้ก็คือร่างกายของเรานี่เองครับ เชิญทุกท่านค่อยๆขยับร่างกายเล็กน้อย บิดตัวเบาๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลายจากการนั่งนิ่งๆ มาสักครู่ ดีครับ จากนั้นขอเชิญหาท่านั่งที่สบายที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้ หรือนั่งกับพื้นตามที่ท่านถนัด หากท่านนั่งบนเก้าอี้ ขอให้วางเท้าทั้งสองข้างราบไปกับพื้นอย่างมั่นคง สัมผัสถึงความหนักแน่นของพื้นดินที่รองรับเราอยู่ ปล่อยให้แผ่นหลังได้พิงพนักเก้าอี้อย่างสบายๆ ไม่ต้องเกร็ง วางมือทั้งสองข้างไว้บนหน้าตักอย่างเป็นธรรมชาติ จะหงายมือหรือคว่ำมือก็ได้ตามที่รู้สึกผ่อนคลาย สำหรับท่านที่นั่งกับพื้น ก็ขอให้หาหมอนมารองนั่ง เพื่อให้หลังตั้งตรงได้อย่างสบายๆ โดยไม่ฝืน เมื่อเราจัดท่านั่งที่สบายได้แล้ว ค่อยๆ ปรับแนวกระดูกสันหลังให้ยืดตรงขึ้นเบาๆ ลองจินตนาการว่ามีเชือกเส้นบางๆ ดึงจากกลางกระหม่อมของเราขึ้นไปสู่เพดานอย่างนุ่มนวล การทำเช่นนี้จะช่วยให้ลมหายใจของเราเดินทางได้สะดวกขึ้น จากนั้นค่อยๆผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ปล่อยให้หัวไหล่ตกลงตามสบาย เรามักจะแบกความเครียด ความกังวลไว้บนบ่าของเราโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เป็นเวลาที่จะวางสิ่งเหล่านั้นลงชั่วคราว ค่อยๆหลับตาลงอย่างช้าๆ และนุ่มนวล หากท่านใดไม่สะดวกใจที่จะหลับตา ก็ขอให้ทอดสายตาลงต่ำ มองที่พื้นด้านหน้าห่างออกไปประมาณ1 เมตร โดยไม่จ้องมองสิ่งใดเป็นพิเศษ บัดนี้เราได้เตรียมร่างกายของเราให้พร้อมแล้ว ต่อไปเราจะมาอยู่กับลมหายใจกันครับ ขอให้ท่านลองหายใจเข้าลึกๆ ช้าๆ รับรู้ถึงอากาศที่เย็นสดชื่นที่ไหลผ่านปลายจมูกเข้าไป รู้สึกถึงหน้าอกและหน้าท้องที่พองตัวขึ้น แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ สังเกตความรู้สึกที่หน้าท้องและหน้าอกค่อยๆยุบลง รู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆ ที่ไหลออกไปจากร่างกาย ทำแบบนี้อีกสัก 2-3 ครั้ง หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ จากนี้ไปไม่ต้องพยายามควบคุมลมหายใจอีกแล้วครับ ขอเพียงแค่รับรู้การมีอยู่ของลมหายใจ ปล่อยให้ร่างกายเขาหายใจไปตามธรรมชาติของเขาเอง ลมหายใจจะสั้นหรือยาว จะตื้นหรือลึกก็ไม่เป็นไรเลย หน้าที่ของเรามีเพียงอย่างเดียว คือการเป็นผู้ดูที่ใจดี เฝ้าดูความรู้สึกที่ปลายจมูก เวลาหายใจเข้า รู้สึกเย็น เวลาหายใจออก รู้สึกอุ่น หรือจะเฝ้าดูที่หน้าท้อง เวลาหายใจเข้า ท้องพอง เวลาหายใจออก ท้องยุบ เลือกจุดใดจุดหนึ่งที่ท่านรู้สึกได้ชัดเจนที่สุด แล้ววางใจไว้ตรงนั้นเบาๆ เป็นเรื่องธรรมดามากที่ความคิดต่างๆ จะแวบเข้ามาในหัวของเรา อาจจะเป็นเรื่องลูกหลาน เรื่องอาหารมื้อต่อไป เรื่องสุขภาพ หรือเรื่องราวในอดีต เมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ตัวว่าใจลอยไปกับความคิด ขออย่าได้หงุดหงิดหรือตำหนิตัวเองเลยครับ นั่นคือธรรมชาติของจิตใจ ให้เราทำเพียงแค่รู้ทันว่า อ๋อ เมื่อกี้เราคิดไปแล้วนะ แล้วค่อยๆนำความรู้สึกตัวกลับมาอยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูก หรือที่หน้าท้องอีกครั้งอย่างอ่อนโยน ทำแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังเช่นการจูงลูกหลานตัวเล็กๆที่ซุกซนวิ่งออกนอกเส้นทาง เราก็ค่อยๆจูงมือเขากลับมาเดินบนทางอย่างใจเย็น ให้เวลากับตัวเองสักครู่ อยู่กับลมหายใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก สบายๆ ส่วนที่ 3 ความเข้าใจในเมตตา ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข บัดนี้เมื่อร่างกายและจิตใจของเราเริ่มผ่อนคลายและสงบลงบ้างแล้ว เราจะมาทำความรู้จักกับเมตตากันให้ลึกซึ้งขึ้นครับ เมตตาคืออะไร หากจะพูดให้เข้าใจง่ายที่สุด เมตตาคือความปรารถนาดี เป็นความรู้สึกรักและเอ็นดูที่บริสุทธิ์ใจ อยากให้ผู้อื่นมีความสุข ปราศจากความทุกข์ ลองนึกถึงความรู้สึกที่เรามีตอนหลานตัวเล็กๆที่น่ารัก เวลาเรามองเขาด้วยความเอ็นดู เราไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน เราเพียงแต่อยากเห็นเขามีความสุข อยากเห็นเขายิ้ม อยากเห็นเขาเติบโตอย่างแข็งแรงและปลอดภัย ความรู้สึกอุ่นๆในหัวใจตอนนั้นแหละครับ คือเมตตา หรือลองนึกถึงแสงแดดยามเช้า ดวงอาทิตย์สาดส่องแสงสว่างและความอบอุ่นมาให้แก่ทุกสรรพสิ่งอย่างเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นคนรวย คนจน สัตว์เล็ก สัตว์ใหญ่ หรือแม้แต่ต้นไม้ใบหญ้า ดวงอาทิตย์ไม่เคยเลือกว่าจะให้ความอบอุ่นแก่ใคร นี่คือธรรมชาติของเมตตาที่แผ่ไพศาลออกไปโดยไม่มีเงื่อนไข ในทางธรรมะ เมตตาเป็นยาขนานเอกที่ใช้รักษาความโกรธ ความเกลียด ความขุ่นเคืองใจ เวลาที่ใจเราเต็มไปด้วยความโกรธ มันจะร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมอยู่ข้างใน แต่เมื่อใดที่เราเจริญเมตตา ก็เหมือนกับการนำน้ำเย็นบริสุทธิ์เข้าไปดับไฟนั้น ทำให้ใจเราเย็นลง สงบลงและเป็นสุข หลายครั้งในชีวิตเราอาจเผลอเก็บความไม่พอใจ ความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือความโกรธใครบางคนไว้ในใจมาเนิ่นนาน โดยไม่รู้ตัว ว่าสิ่งที่แบกไว้นั้นมันหนักเหลือเกิน การเจริญเมตตาคือการฝึกฝนที่จะวางความหนักอึ้งเหล่านั้นลง เพื่อปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากความทุกข์ วันนี้เราจะมาฝึกสร้างเมตตาให้เกิดขึ้นในใจของเรากันครับ
ส่วนที่ 4 ภาคปฏิบัติ การแผ่เมตตาอย่างเป็นขั้นตอน การแผ่เมตตานั้น เราจะเริ่มต้นจากจุดที่ง่ายที่สุดก่อน แล้วค่อยๆ ขยายวงกว้างออกไป เหมือนการโยนหินลงไปในน้ำนิ่ง ๆ ที่คลื่นจะแผ่ออกไปเป็นวงกว้างขึ้นเรื่อยๆ ขั้นตอนที่ 1 การแผ่เมตตาให้ตนเอง นี่คือขั้นตอนที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าเราไม่สามารถรักและเมตตาตนเองได้ เราก็ยากที่จะมอบความรักความเมตตาที่แท้จริงให้แก่ผู้อื่นได้ หลายท่านอาจรู้สึกว่าตัวเองแก่แล้ว ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม เป็นภาระให้ลูกหลาน หรืออาจนึกเสียใจกับเรื่องราวในอดีตที่เคยทำผิดพลาดไป ขอให้วางความคิดเหล่านั้นลงก่อนนะครับ ในขณะนี้ขอให้ทุกท่านกลับมารับรู้ลมหายใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออก จากนั้นค่อยๆนำมือข้างหนึ่งมาวางไว้ที่กลางหน้าอกเบาๆ สัมผัสถึงความอบอุ่นจากฝ่ามือที่ส่งผ่านเข้าไปยังหัวใจ แล้วกล่าวในใจช้าๆตามไปนะครับ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข กล่าวซ้ำๆช้าๆ 3-5 ครั้ง ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย กล่าวซ้ำๆช้าๆ 3-5 ครั้ง ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพกายที่ดี ขอให้ข้าพเจ้ามีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง กล่าวซ้ำๆช้าๆ 3-5 ครั้ง ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ ปราศจากความโกรธ ปราศจากความกังวลใจ กล่าวซ้ำๆช้าๆ 3-5 ครั้ง ขอให้ข้าพเจ้าได้อยู่อย่างเป็นสุขและมีใจที่สงบ กล่าวซ้ำๆช้าๆ 3-5 ครั้ง ไม่ต้องคาดหวังว่าจะต้องรู้สึกซาบซึ้งอะไรมากมาย หากมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น ก็รับรู้ หากยังไม่รู้สึกอะไรก็ไม่เป็นไร เพียงแค่การตั้งใจกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ด้วยความปรารถนาดีต่อตัวเอง ก็ถือเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาลงในใจแล้ว วันหนึ่งเมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด ไม่มีใครบนโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ ณ วินาทีนี้ขอให้เราให้อภัยตัวเองในทุกๆเรื่องที่ผ่านมา เราได้ทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์นั้นๆ ยอมรับและโอบกอดตัวเองอย่างที่ตัวเราเป็น ทำในส่วนที่ดีและส่วนที่อาจยังบกพร่อง ให้เวลากับตัวเองอีกสักครู่ อยู่กับความรู้สึกปรารถนาดีต่อตนเอง ขั้นตอนที่ 2 การแผ่เมตตาให้บุคคลอันเป็นที่รัก เมื่อเราได้เติมความเมตตาให้ตัวเองแล้ว ต่อไปเราจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆนี้ให้กับคนที่เราเคารพรัก ขอให้นึกถึงใครสักคนหนึ่งที่ท่านรักและรู้สึกดีด้วยเสมอ อาจจะเป็นลูก เป็นหลาน คู่ชีวิต หรือเพื่อนสนิท นึกถึงใบหน้าที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มของเขา เมื่อภาพของเขาชัดเจนขึ้นในใจแล้ว ให้เราส่งความปรารถนาดีไปให้เขา กล่าวในใจช้าๆว่า ขอให้ ท่าน เธอ ลูก หลาน มีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข กล่าวซ้ำๆพร้อมกับนึกถึงใบหน้าของเขา ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านมีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ขอให้ท่านปราศจากความทุกข์ ปราศจากความโกรธ ปราศจากความกังวลใจ ขอให้ท่านได้อยู่อย่างเป็นสุข และมีใจที่สงบ ต้องไม่คาดหวังว่าจะต้องรู้สึกซาบซึ้งอะไรมากมาย หากมีความรู้สึกดีๆเกิดขึ้น ก็รับรู้ หากยังไม่รู้สึกอะไรก็ไม่เป็นไร เพียงแค่การตั้งใจกล่าวถ้อยคำเหล่านี้ด้วยความปรารถนาดีต่อตัวเอง ก็ถือเป็นการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งเมตตาลงในใจแล้ว วันหนึ่ง เมล็ดพันธุ์นี้จะเติบโตขึ้นอย่างแน่นอน
เราทุกคนต่างเคยทำผิดพลาด ไม่มีใครบนโลกนี้ที่สมบูรณ์แบบ ณ วินาทีนี้ขอให้เราให้อภัยตัวเองในทุกๆเรื่องที่ผ่านมา เราได้ทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์นั้นๆ ยอมรับและโอบกอดตัวเองอย่างที่ตัวเราเป็น ทั้งในส่วนที่ดีและส่วนที่อาจยังบกพร่อง ให้เวลากับตัวเองอีกสักครู่ อยู่กับความรู้สึกปรารถนาดีต่อตนเอง ขั้นตอนที่ 2 การแผ่เมตตาให้บุคคลอันเป็นที่รัก เมื่อเราได้เติมความเมตตาให้ตัวเองแล้ว ต่อไปเราจะแบ่งปันความรู้สึกดีๆนี้ให้กับคนที่เราเคารพรัก ขอให้นึกถึงใครสักคนหนึ่งที่ท่านรักและรู้สึกดีด้วยเสมอ อาจจะเป็นลูก เป็นหลาน คู่ชีวิต หรือเพื่อนสนิท นึกถึงใบหน้าที่เปี่ยมด้วยรอยยิ้มของเขา เมื่อภาพของเขาชัดเจนขึ้นในใจแล้ว ให้เราส่งความปรารถนาดีไปให้เขา กล่าวในใจช้าๆว่า ขอให้ ท่าน เธอ ลูก หลาน มีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านมีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ขอให้ท่านปราศจากความทุกข์ ปราศจากความโกรธ ปราศจากความกังวลใจ ขอให้ท่านได้อยู่อย่างเป็นสุข และมีใจที่สงบ รู้สึกถึงกระแสแห่งความปรารถนาดีที่ไหลออกจากใจของเราไปสู่บุคคลนั้น ความรักความเมตตานั้นยิ่งให้ยิ่งเพิ่มพูน ไม่เคยหมดไป ท่านสามารถนึกถึงบุคคลอันเป็นที่รักคนอื่นๆทีละคน แล้วส่งความรู้สึกดีๆแบบเดียวนี้ไปให้พวกเขา ไม่ต้องรีบร้อน ค่อยๆทำไปทีละคน ขั้นตอนที่ 3 การแผ่เมตตาให้คนรู้จักทั่วไป บุคคลที่เป็นกลาง ตอนนี้เราจะขยายวงของเมตตาให้กว้างออกไปอีก ไปสู่คนที่เราไม่ได้รัก แต่ก็ไม่ได้เกลียด เป็นคนที่เรารู้จักผิวเผิน อาจจะเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่มาส่งจดหมาย แม่ค้าในตลาดที่เคยซื้อของด้วย เพื่อนบ้านที่นานๆจะทักทายกันที หรือพยาบาลที่เคยดูแลเราที่โรงพยาบาล ลองนึกถึงใครสักคนหนึ่ง คนที่เราไม่ได้มีความรู้สึกผูกพันเป็นพิเศษ เมื่อนึกถึงใบหน้าของเขาได้แล้ว ให้เราแผ่เมตตาไปให้เขาเช่นเดียวกัน เพราะเขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่ปรารถนาความสุขและอยากจะพ้นจากความทุกข์เช่นเดียวกับเรา กล่าวในใจช้าๆว่า ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านปลอดภัย ขอให้ท่านมีสุขภาพกายที่ดี มีสุขภาพใจที่เข้มแข็ง ขอให้ท่านปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งปวง การฝึกแผ่เมตตาให้คนที่เป็นกลางเช่นนี้ จะช่วยทำลายกำแพงในใจของเราที่คอยแบ่งแยกพวกเรากับพวกเขาทำให้เรามองเห็นเพื่อนมนุษย์ทุกคนด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจมากขึ้น
ขั้นตอนที่ 4 การแผ่เมตตาให้ผู้ที่เคยสร้างความขุ่นข้องหมองใจ บุคคลที่เรารู้สึกไม่ดีด้วย ขั้นตอนนี้อาจจะเป็นขั้นตอนที่ท้าทายที่สุด แต่ก็เป็นขั้นตอนที่จะช่วยปลดปล่อยหัวใจของเราได้อย่างมหาศาล ขอให้นึกถึงใครสักคนหนึ่งที่เคยทำให้เรารู้สึกโกรธ ไม่พอใจ หรือเสียใจ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ในอดีต ก่อนอื่นให้กลับมาอยู่กับลมหายใจของตัวเองอีกครั้ง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สร้างเกราะป้องกันให้หัวใจของเราด้วยความเมตตาต่อตนเองก่อน ขอให้ข้าพเจ้าปลอดภัย ขอให้ข้าพเจ้ามีใจที่มั่นคง การแผ่เมตตาให้คนที่เราไม่ชอบนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราเห็นด้วยกับการกระทำที่ไม่ดีของเขา และไม่ได้หมายความว่าเราต้องกลับไปคบค้าสมาคมกับเขา แต่เราทำไปเพื่อตัวเราเอง เพื่อปลดปล่อยตัวเองออกจากโซ่ตรวนแห่งความโกรธเกลียดที่พันธนาการเราไว้ การแบกความโกรธไว้ก็เหมือนกับการกำถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือ หวังจะขว้างใส่คนอื่น แต่คนที่เจ็บปวดและไหม้เกรียมก่อนใครก็คือตัวเราเอง วันนี้เราจะมาวางถ่านไฟก้อนนั้นลง เมื่อนึกถึงบุคคลนั้น ไม่ต้องพยายามนึกถึงใบหน้าที่ยิ้มแย้ม แค่นึกถึงเขาในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่ง ที่มีความทุกข์ ความกลัว ความไม่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกับเรา การกระทำที่ไม่ดีของเขาอาจเกิดจากความไม่รู้หรือความทุกข์ภายในใจของเขาเอง เมื่อใจเราพร้อมแล้ว ลองกล่าวในใจอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้ว่าท่านจะเคยทำให้ข้าพเจ้าเป็นทุกข์ แต่ข้าพเจ้าจะพยายามไม่โกรธเคืองท่าน ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตาให้ท่าน ขอให้ท่านได้พบทางสว่าง ขอให้ท่านพ้นจากความทุกข์ที่บีบคั้นจิตใจ ขอให้ท่านมีความสุข ขอให้ท่านมีความสุขเถิด หากรู้สึกว่าทำได้ยากเหลือเกิน รู้สึกต่อต้านก็ไม่เป็นไรเลยครับ ให้ถอยกลับมาแผ่เมตตาให้ตัวเองมากๆ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความโกรธ ขอให้ใจของข้าพเจ้าสงบ การให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้แก่ตัวเอง คือการเปิดประตูห้องขังที่เราขังตัวเองไว้มานาน และก้าวออกมาสู่ความเป็นอิสระ ขั้นตอนที่ 5 การแผ่เมตตาโดยรวมแด่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อเราได้ฝึกฝนใจให้แผ่เมตตาไปในทุกทิศทางแล้ว บัดนี้เราจะขยายใจของเราให้กว้างใหญ่ไพศาลที่สุด ครอบคลุมไปถึงทุกชีวิตในสากลโลก ขอให้ทุกท่านจินตนาการว่า กระแสแห่งความเมตตาที่อบอุ่นและสว่างไสวัยได้แผ่ออกจากกลางใจของท่าน แผ่ออกไปทั่วห้องนี้ ทั่วบ้านหลังนี้ แผ่ออกไปทั่วชุมชน ทั่วจังหวัด ทั่วประเทศไทย
แผ่กว้างออกไปทั่วทุกทวีป ทั่วทั้งโลก แผ่ไปถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือศัตรู ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ผู้ที่มองเห็นหรือมองไม่เห็น กล่าวในใจไปพร้อมๆกันนะครับ หรือค่ะ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิด แก่ เจ็บตายด้วยกันทุกๆท่านทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอให้กระแสแห่งความเมตตาของเรานี้ ช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนในโลก ช่วยเพิ่มพูนความรัก ความเข้าใจให้แก่กันและกัน ให้ใจของเราได้พักอยู่ในความรู้สึกที่กว้างขวาง เบาสบาย และเปี่ยมด้วยความปรารถนาดีนี้สักครู่ ส่วนที่ 5 ศิลปะแห่งการปล่อยวาง ปลดพันธนาการทางใจ เมื่อใจของเราชุ่มชื่นด้วยน้ำแห่งเมตตาแล้ว การปล่อยวางก็จะทำได้ง่ายขึ้น ชีวิตของผู้สูงวัยทุกท่าน เปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ที่ผ่านฤดูกาลมานับครั้งมิถ้วน มีทั้งวันที่แดดออกสดใส มีวันที่ฝนตกชุ่มฉ่ำ และมีวันที่พายุพัดกระหน่ำ กิ่งก้านสาขาของต้นไม้ใหญ่นี้ เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย ทั้งความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ และความผิดหวังที่ยังฝังใจ ทั้งความสุขจากความรัก และความทุกข์จากการพลัดพราก การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการลืมเลือนเรื่องราวเหล่านั้น แต่หมายถึงการยอมรับว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นแล้ว และผ่านไปแล้ว เหมือนสายน้ำที่ไหลผ่านไปไม่หวนกลับ เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ สิ่งที่เราทำได้คือการเรียนรู้จากมัน และให้อภัย ทั้งให้อภัยผู้อื่น และที่สำคัญคือการให้อภัยตัวเอง การปล่อยวางความเสียใจในอดีต ลองนึกถึงเป้ใบใหญ่ที่เราแบกไว้บนหลังมาตลอดชีวิต ในเป้ใบนั้นเต็มไปด้วยก้อนหินแห่งความเสียใจ ความรู้สึกผิด และคำว่าถ้ารู้อย่างนี้ บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะค่อยๆเปิดเป้ใบนั้นออก แล้วหยิบก้อนหินออกมาวางลงทีละก้อน ทีละก้อน รู้สึกถึงแผ่นหลังที่เบาขึ้น สบายขึ้น อดีตมีไว้ให้เราเรียนรู้ ไม่ได้มีไว้ให้เราแบก การปล่อยวางความกังวลในอนาคต อนาคตเป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เรามักจะกังวลเรื่องสุขภาพ กังวลว่าจะเป็นภาระให้ลูกหลาน กังวลเรื่องความตาย ความกังวลเหล่านี้เหมือนเงาที่น่ากลัว แต่ความจริงแล้วมันยังไม่ได้เกิดขึ้น สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุด คือการดูแลปัจจุบันขณะให้ดีที่สุด ดูแลสุขภาพกายเท่าที่ทำได้ ดูแลสุขภาพใจด้วยการเจริญสติและเมตตา เมื่อเราทำปัจจุบันให้ดีแล้ว อนาคตจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้เป็นไปตามเหตุปัจจัย เราได้ทำส่วนของเราดีที่สุดแล้ว การปล่อยวางในร่างกายที่ไม่เที่ยง ร่างกายนี้เป็นของธรรมชาติ มีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ผมที่เคยดำก็กลับขาว ผิวที่เคยแต่งตึงก็มีริ้วรอย กำลังวังชาที่เคยมีก็ลดน้อยถอยลง นี่คือสัจธรรมความจริงที่เราหนีไม่พ้น แทนที่จะต่อต้านหรือเศร้าใจกับความเปลี่ยนแปลง ให้เรามองร่างกายนี้ด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่เขาได้รับใช้เรามาอย่างดีเป็นเวลายาวนาน ดูแลเขาเท่าที่ทำได้ แต่ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเขาจะต้องเป็นเหมือนเดิมตลอดไป เมื่อเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ใจเราจะเป็นทุกข์น้อยลง การปล่อยวางในลูกหลาน เราเลี้ยงดูลูกหลานมาด้วยความรักทั้งหมดที่เรามี เราอยากให้เขามีชีวิตที่ดีที่สุด แต่เมื่อเขาเติบโตขึ้น เขาก็มีเส้นทางชีวิตของเขาเอง เขามีความคิด มีการตัดสินใจของเขาเอง ซึ่งอาจจะไม่ตรงกับใจเราเสมอไป หน้าที่ของเราคือการให้คำแนะนำด้วยความเมตตา เป็นที่พักพิงที่อบอุ่นให้เขาเสมอ แต่สุดท้ายแล้วเราต้องปล่อยวาง และเชื่อมั่นว่าเราได้ให้รากฐานที่ดีให้เขาแล้ว ให้เขาได้เรียนรู้และเติบโตจากประสบการณ์ของเขาเอง ความสุขของเราต้องไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ลูกหลานต้องเป็นไปตามที่เราคาดหวังทุกอย่าง การปล่อยวางคือปัญญา คือการยอมรับโลกตามความเป็นจริง เมื่อเราปล่อยวางได้ ใจเราจะเบา โปร่ง สบาย เหมือนนกที่ถูกปล่อยออกจากกรง โบยบินได้อย่างอิสระเสรี ส่วนที่ 6 การนำความสงบสู่ชีวิตประจำวัน การฝึกสมาธิภาวนาในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรานำสิ่งที่ได้เรียนรู้นี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ฝึกหายใจรู้ตัว ระหว่างวันไม่ว่าจะกำลังนั่งดูทีวี รดน้ำต้นไม้ หรือนั่งเฉยๆ ลองกลับมารู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง 2-3 ครั้ง หายใจเข้าออกช้าๆ แค่นี้ก็เป็นการพักใจสั้นๆ ที่ทรงพลัง ส่งเมตตาเงียบๆ เมื่อเห็นลูกหลานกำลังเครียดเรื่องงาน หรือเห็นใครสักคนกำลังหงุดหงิด แทนที่เราจะเข้าไปต่อว่า ลองส่งเมตตาให้เขาในใจเงียบๆ ขอให้ลูก หลาน เขาหายเหนื่อยนะ ขอให้ใจเย็นลงนะ การทำเช่นนี้จะเปลี่ยนพลังลบให้กลายเป็นบวกได้ ฝึกขอบคุณสิ่งเล็กน้อย ในแต่ละวันลองมองหาสิ่งดีๆ เล็กๆ น้อยๆ ที่เกิดขึ้น ขอบคุณอาหารมื้อนี้ที่อร่อย ขอบคุณสายลมเย็นๆ ที่พัดมา ขอบคุณรอยยิ้มของหลาน การฝึกมองหาข้อดีจะทำให้ใจเราเป็นสุขได้ง่ายขึ้น เมื่อความโกรธหรือความกังวลเกิดขึ้น ให้รู้ทัน อ๋อ ตอนนี้เรากำลังโกรธ ตอนนี้เรากำลังกังวล การรู้ทันจะสร้างระยะห่างระหว่างเรากับอารมณ์นั้น ทำให้เราไม่ตกเป็นทาสของมัน จากนั้นหายใจลึกๆ แล้วอาจจะเดินไปทำอย่างอื่นสักพัก อารมณ์เหล่านั้นจะค่อยๆจางไปเอง จำไว้เสมอว่าการฝึกฝนจิตใจก็เหมือนการออกกำลังกาย ต้องทำสม่ำเสมอ ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่ทำไปเรื่อยๆ อย่างสบายๆ วันนี้ทำได้ดีก็ชื่นชมตัวเอง วันไหนทำได้ไม่ดี ก็ให้อภัยตัวเอง แล้วเริ่มต้นใหม่ในวันรุ่งขึ้น ส่วนที่ 7 บทสรุปและคำอวยพร การเดินทางภายในใจของเราในวันนี้กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว เราได้เรียนรู้ที่จะกลับมาอยู่กับลมหายใจ ได้ฝึกฝนการส่งความรักความปรารถนาดีให้แก่ตนเอง และได้สัมผัสกับศิลปะแห่งการปล่อยวาง ขอให้ทุกท่านจดจำความรู้สึกสงบ ความรู้สึกเบาสบาย และความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจนี้ไว้ บัดนี้ขอเชิญทุกท่านค่อยๆนำความรู้สึกตัวกลับมาสู่ร่างกาย รับรู้ถึงร่างกายที่กำลังนั่งอยู่ สัมผัสถึงเสื้อผ้าที่สวมใส่ สัมผัสถึงพื้นหรือเก้าอี้ที่รองรับเราอยู่ รับฟังเสียงรอบๆตัวโดยไม่ตัดสิน เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆ ขยับปลายนิ้วมือ นิ้วเท้าเบาๆ ยืดแขนบิดตัวเล็กน้อย จากนั้นค่อยๆ ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ กลับมาสู่โลกปัจจุบัน ด้วยหัวใจดวงใหม่ที่สงบและเบิกบานกว่าเดิม สุดท้ายนี้ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐาน อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย และท่านผู้สูงวัยทุกท่าน จงเปี่ยมล้นด้วยความสุข จงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงตามสมควรแก่อัตภาพ จงมีจิตใจที่ผ่องใส เบาสบาย และปล่อยวาง และจงเข้าถึงความสงบสุขอันเป็นแก่นแท้ของชีวิตตลอดกาลนานเทอญ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติร่วมเดินทางในวันนี้ครับ สวัสดีครับ